สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์กิตติมศักดิ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และองค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสว มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้พระประทานวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มจำนวน 5,000 โดสสำหรับ 2,500 คน ให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี เพื่อให้บริการกับกลุ่มผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้อาศัยอยู่ในชุมชนแออัด บุคคลเร่ร่อนไร้ที่พัก ผู้ที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียงทุกประเภท หรือผู้ป่วยเรื้อรังทุกประเภท เช่นมะเร็ง โรคปอด โรคหัวใจ โรคสมอง และโรคไตวาย พระนักบวช และกลุ่มที่เข้าไม่ถึงระบบนัดหมายของวัคซีน มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จังหวัดจันทบุรี โดยมีนายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายอภิรักษ์ พิสุทธิ์อาภรณ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี นายชัดชัยลิ้มภักดี นายอำเภอแหลมสิงห์ นายวีระสุเจตจิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์ สมาชิกพอสว จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ ร่วมออกหน่วยแพทย์ฉีดวัคซีน พระราชทานซิโนฟาร์ม ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ แก่ผู้ที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไป ผู้พิการ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง และผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง